ทราบแล้วเปลี่ยน ตอนเลือกกินคาร์โบไฮเดรตที่ดีกันเถอะ คาร์โบไฮเดรตหรือแป้งเป็นสารอาหารหลักที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย แต่คาร์โบไฮเดรตก็มีทั้งที่ดีและไม่ดี เราจึงต้องรู้จักเลือกกินให้ถูกต้องครับ
ผมคือข้าวกล้องเป็นตัวแทนของคาร์โบไฮเดรตที่ดี ข้าวกล้องอย่างผมถึงไม่ขาวแต่ก็มีประโยชน์นะครับ เพราะสีน้ำตาลแดงของผมเกิดจากการขัดสีข้าวที่เอาเปลือกออก แต่ยังมีจมูกข้าวและเยื่อหุ้มเมล็ดข้าว หรือที่เรียกว่ารำซึ่งเต็มไปด้วยวิตามินและกากใยติดอยู่ด้วย เพื่อนในกลุ่มของผมก็อย่างเช่นเผือก มัน ข้าวโพด พวกเราช่วยให้อิ่มนานได้พลังงานที่ดี
ส่วนฉันคือข้าวขาว ผิวขาวสวย ใครๆก็ชอบ แต่ฉันถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ดี เพราะฉันผ่านการขัดสีหลายครั้ง จนจมูกข้าวและเยื่อหุ้มเมล็ดข้าวหลุดออกไป พร้อมกับวิตามินที่มีประโยชน์ก็หลุดออกไปด้วย จนฉันน่ะเหลือแต่เนื้อข้าวสีขาวแบบนี้ยังไงล่ะ เพื่อนๆในกลุ่มของฉันก็อย่างเช่น ขนมปังขาว เค้ก ลูกอม ขนมขบเคี้ยวต่างๆ ที่ผ่านการปรุงแต่งรูปและรสจนไม่เป็นธรรมชาติ ซึ่งถ้าได้รับพวกฉันมากเกินไป ก็จะทำให้อ้วนและฟันผุ เพราะคุณค่าทางอาหารและกากใยของฉันมีน้อย ทำให้เวลาที่กินฉันแล้ว ร่างกายจะดูดซึมและเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้เร็วมาก จนทำให้มีระดับน้ำตาลในเลือดสูง อินซูลินก็จะต้องออกมาช่วยดูดซึมน้ำตาลเก็บเป็นไขมัน การย่อยอย่างรวดเร็วนี้ทำให้คนที่กินฉันอิ่มจะรู้สึกง่วง และหิวเร็ว กินมื้อต่อไปเร็วมากขึ้น จำนวนมื้ออาหารต่อวันก็มากขึ้นตามไปด้วย
แต่ถ้าเลือกกินข้าวกล้องอย่างผม ซึ่งมีวิตามินและกากใยสูง ร่างกายก็จะใช้เวลาในการค่อยๆดูดซึมทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่สูงเกินไป อินซูลินก็ไม่ต้องทำงานหรือทำงานน้อยกว่า เพราะไม่ต้องดึงน้ำตาลไปเก็บเป็นไขมัน เมื่อค่อยๆย่อยแบบนี้ มื้อต่อไปเราก็หิวกำลังดีทำให้กินตรงเวลาครับ
รู้แบบนี้แล้วต่อไปเจออาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตก็เลือกกินแต่ที่ดีมีประโยชน์กับเรานะครับ